ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นการเรียกน้ำย่อยนะครับของทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงขอบคุณไปยังเจ้าของสถานที่ครับ วัดไร่ ที่ตลาดไร่วนาสินนะครับและขออนุญาตนะครับไปยังอาคารสถานที่รอบๆวันนี้ขออนุญาตไม่นานนะครับเราอยู่กับท่านไม่นานขออนุญาตรบกวนเพื่อเปิดทางทำมาหากินให้กับพวกเรานะครับและเพื่อส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องทุกท่านในสถานที่แห่งนี้ได้มีความสุขนะครับไม่นาน ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามากันแล้วนะครับส่งมอบความสุขกันต่อ เครื่องดื่ม M150 ร่วมนวดหน้าห้างสนับสนุนงานปีที่2ของมาราซอนโอเวอร์ไทยไปกับ M150 สูตรหอมน้ำผึ้งในราคาสุดคุ้มแค่10 บาทเท่านั้นเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยกะทิสดแท้ 100% ตราอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกภาพยนตร์เรื่องแรกของวงการหมอลำภายใต้ผู้อำนวยการสร้างโดยบอสโจยมนินทร์เจ้าของวงสาวน้อยเพชรแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์กับภาพยนตร์เรื่องขายอ้อ
พ่อน่ะ คือครูผู้ล่วงลับไปแล้วที่มีจิตเมตตาสูง
เจ้าเชื่อในครูบาอาจารย์บ่ บางเทื่อ สิ่งที่เราแนมบ่เห็น ก็บ่ได้หมายความว่าเพิ่นบ่มีเดะ เรื่องที่เกิดขึ้นกับวงเรามื้อนี้ เป็นญ้อนคายอ้อแม่นบ่ กูยอมรับซะว่ามึงกับกู คำแพงกูเชื่อเป็นคนละแนวแล้ว
เข้าฉายทุกโรงทั่วประเทศวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 ภูมิใจเสนออีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ก้าวล้ำสู่ความภูมิใจภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารนุ่มมาดกู้จุยมนินทร์กับหมอลำเพลินหมายเลขหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงการนี้ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์ บอโจสิพา โกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเด้อสิพาเด้อดังเด้อสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
กำนันแกะเอนเตอร์เทนเมนต์ ร่วมกับเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย และที่สุดแท้ อ่ะ อร่อยไก่ทั่วโลก ภาพยนตร์เรื่องถ่ายออก ส่งมอบความสุขบนเวทีขอบคุณ FC แฟนคลับพี่น้องทุกท่าน ขอให้พี่น้องจงมีความสุขกับพวกเราในรอบค่ำคืนนี้ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
อุ๊ยฝนมา ฝนลงเม็ด โดนละ